โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 49/1 หมู่ 3 ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เดิมชื่อโรงเรียนคลองพระอุดมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุมัติให้เปิดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2521 โดยท่านพระครูนนทกิจโสภณ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูง และพระอธิการผินฐานวโร เจ้าอาวาสวัดโปรดเกต และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคที่ดินในการก่อสร้างบนเนื้อที่ 32 ไร่ 88 ตารางวา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 จากปรัชญาของโรงเรียน ความรู้เป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำวิชาการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องตามลำดับ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีห้องเรียนทั้งหมด 31 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 1,084 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทั้งหมด 72 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นางนันทนาชมชื่น ผู้บริหาร ครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ยึดหลักการทำงานแบบแพทโมเดล ภายใต้ยุทธศาสตร์เดียวกันคือ ยกระดับการศึกษาที่เน้นคุณธรรมและจริยธรรม โดยหลอมรวมเข้าเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม พัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างรอบด้าน ลูกเตรียมน้อมนนท์เป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า และคนแกร่ง โรงเรียนประสบความสำเร็จและเกิดความยั่งยืนโดยใช้แพทโมเดล ในการบริหารงานเพื่อพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม ดังนี้ มีวินัย ความรับผิดชอบ พอเพียง และจิตอาสา